วิธี กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ทุกคนวันนี้ผมช่องทางสับคุณเบสทุกคน อ่ะ เห็นเสื้อผมเป็นอะไรไหมครับ ใช่แล้วครับ นี่คือเสื้อผม แล้วอาจจะสงสัยว่าผมเอามาจากไหนนะครับ ผมได้พิมพ์คำว่าต่อตัววิดีโอนะครับก็เลยได้นะครับ วิธีใครที่อยากได้อย่างนี้นะครับ ให้พิมพ์ชื่อผู้เล่นคนอื่น ที่ได้ชุดเกราะเท่ๆหรืออะไรนะครับ มันจะมีบอกฟรีให้อยู่อย่างเช่นผมอ่ะ พิมพ์อย่างนี้นะครับ อ่ะ 70นะครับ แล้วก็2อ่ะเฮ้ย 70เนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยพี่ต่อตอร์ปิโดใช่ไหมเขาก็แจกของฟรีนะครับไม่ใช่ของฟรีดิ ก็คือพี่ต่อเขาได้ของฟรีมานะคะประมาณสัก2อันหรืออะไรเนี่ย ให้เรากดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปไม่ต้องสนใจอะไรนะ แล้วก็เราก็จะเห็น Robux ใช่ไหมมันฟรีตรงไหนนี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนนี่มันจะฟรีทั้งหมดเลย อันนี้ซื้อได้ปะมันจะให้ฟรีนะครับทุกคน แถมมันจะให้ฟรีนะครับทุกคนหรือ อ่ะอย่างเช่นผมเนี่ยได้พิมพ์ คำว่า อ่ะเดี๋ยวผมลองพิมพ์ดูนะครับ แล้วก็คือเดี๋ยวแป๊บๆเราขอไปซื้อหาก่อน แป๊บๆ วิธี add คนยูทูบเบอร์ใน Roblox
โอเค วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
บอกเลยว่ามันจะมีคนหนึ่งนะครับก็คือ
ถูกแล้วนะครับคุณป้าคุณแม่
อ่ะเราจะพิมพ์อย่างเช่นแบบ พี่อะไรอ่ะพี่แตงวงชิ่งไหมพี่แตงวงชิ่งไหม อ่ะเราอย่างเช่นเราอยากได้คนนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาพิมพ์เดี๋ยวผมจะพิมพ์ก่อนแป๊บ
แล้วก็ จะมาแอดเขากัน
เป็น ตัว O แล้วก็ O E อ่ะ O E แล้วก็ A แล้วก็ อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ B หรือ D ก็ไม่รู้อะ แล้วก็ O แล้วก็ I 2ตัวอ่ะอย่างเช่นคือเราอยากได้ชุดนี้ใช่ไหม คือแบบ เราอะก็ต้องมี Robux ใช่ไหมครับแต่ เอาเกมกวนตีนผมอะทุกคน เกมกวนตีนผมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เขาเริ่มใหม่เลยทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ ไปทุกคน เริ่มใหม่เริ่มใหม่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ ทุกคนเราก็ได้พิมพ์ไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าเราอยากได้ชุดเขาเนี่ย คือแบบมันบอกว่าให้ฟรีแล้วก็กดฟรีไปได้เลยนะครับอย่างเช่นชุดคนอื่นอย่างนี้ดู เราขอ add เป็นเพื่อนเขากันนะครับ ถึงเราจะไม่รู้จักเขาแล้วเราขอ add ก่อน <laughs> เครื่องแบบของเขาไหนดูหน่อยมีอันฟรีไหม มีแต่หน้ากากมีแต่หน้าฟรีๆแล้วเราขอเปลี่ยนหน้าแบบ <laughs> อันนี้ครับทุกคนใครอยากได้ก็ได้เลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ใครยังไม่รู้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยกันด้วยนะครับอ้าว อ๋อมันไม่ใช่ฟรีนี่หว่า <laughs> ฮะเมื่อมันมีคำว่าฟรีนะครับทุกคนก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ย ได้แล้วนี่ไงครับ นี่ โอเค ทุกคนก็จะได้แล้วนะครับ ทุกคนใครอยากได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์แค่คำว่า 9นะครับ แล้วก็900นะครับ ก็จะได้อย่างนี้แล้วนะครับผม